ในมาตรฐาน ของสาธารณสุขบวกกับขีดความสามารถในการบริการที่ดีของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนั้น และอุปกรณ์เครื่องใช้ อันที่สองจะต้องมีการทำความสะอาดตามเงื่อนเวลาที่การป้องกันและก็ปฏิบัติตามสุขอนามัยนะครับ
ชุมชนกกสะพร บ้านเฮาเรือนพักครับ ท่านที่เจ็ดโรงแรมเชียงคานริเวอร์เมาน์เทนรีสอร์ทครับ รีสอร์ทแอนด์สปาครับ
ที่ท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับสำหรับนักท่องเที่ยว ท่านใดนะครับที่ชอบบรรยากาศชอบธรรมชาติ
เที่ยวได้มาชมได้มาเดินแล้วมาถ่ายรูปที่สกายวอล์กแห่งนี้นะครับ วันนี้เนี่ยอากาศในจังหวัดเลย อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะครับก็ยังไงยังไงก็มาเที่ยวกันเถอะนะครับผมลืมไปครับวันนี้ที่มาวันนี้ก็มีการมอบมาตรฐานชาให้กับผู้ประกอบการในจังหวัดเลยสิบแปด ฮะสิบแปด สิบแปดรายนะฮะซึ่งมีทั้งชุมชนมีร้านอาหารมีโรงแรมซึ่งการที่มอบสัญลักษณ์ชาก็คือชานี่ย่อมาจากคำว่า Amazing Thailand Self and Health Self and Safety and Health Administration ซึ่งตรงนี้เป็นใครเมื่อได้รับสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่รับประกันว่า ร้านนั้นหรือโรงแรมนั้นหรือ สถานประกอบการนั้นได้รับมาตรฐานของททท.ร่วมกับ กระทรวงสาธารณสุขนะ
ตัวแทนเทศบาลอันนี้ชุมชนของเทศบาลเชียงคานครับ เชียงคานนะครับชุมชนของอำเภอเชียงคานเองนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของ
ครอบครัว คิดว่าจบแล้ว
ดังเวลายามค่ำและอารยธรรมยืนยง
รวมถึงทาง อีกหลายส่วนราชการนะครับรวมถึง คนที่ ติดตามคณะท่านมาด้วยความเคารพอย่างสูงที่ท่านได้กรุณาให้เกียรตินะครับได้เดินทางมาปฏิบัติภารกิจติดตามไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
อันนี้ลัดไปเลยก็คือ การเหยียบเขาพระสุเมรุก็คือเอ็นหน้าท้อง เพราะท่านไม่มีเวลาไปเร็วเนาะ
ได้เลย
ยองยองตีใช่ไหมคะ
อ่าตียองยอง
หรือตียองยองก็ได้ใช่ไหมคะ
จากสถานภูมิประเทศนะคะ แล้วก็หลักฐานที่มีมาอยู่ตรงนี้
หันกลับไปมองต้องให้ถึงตลิ่งก่อนให้พระแม่ธรณีคุ้มครองก่อนค่อยหันกลับไปมองได้อันนี้คือภาษามอญ
เพราะว่าถ้าเป็นถ้าเรามองเนี่ยแปลว่าเราจะอะไรเอา
กล้องนี้ครับ
กล้องนี้ครับท่านหนึ่งสอง
หนักของฝ้าย
ใช่ค่ะใช่
ฝ้ายได้มาจากไหนบอก
ฝ้ายจากที่นี่ค่ะพอทำนาเสร็จแล้วก็จะปลูกฝ้ายแล้วก็เอาดอกฝ้ายมาทำเพราะแต่ก่อนที่นี่หนาวมาก ก็อุ่น
แต่ว่าที่นี่อร่อย
ไม่เข้ากัน
ขายภาคอื่นก็ตามลูกตรงไทยแต่
เชิญนะครับ
เริ่มต้นที่เท่าไหร่
จานละร้อยนะครับ
ใครให้มากกว่าหนึ่งร้อยไหมคะ
เปรี้ยวเนี่ย
ขยับเอง
มันติดคอ
เอาผักเลยค่ะ กับมาติดคอเอาหาน้ำให้ท่านหน่อยติดคอไม่เลิศ
ท่ารำของไทยดำนะคะจะไม่มีอ่อนช้อยนะคะไม่อ่อนช้อย เราจะรำท่าแข็งๆนะคะไทยดำจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง
ได้รู้จักวิถีชีวิตของชุมชนไทยดำ
สำเนียงอันโดดเด่น แนวโน้มเศรษฐกิจในปีหน้า สองห้าหกสี่ กิจกรรมด้านการและได้รับประสิทธิภาพสูงสุดกับพี่น้องประชาชน
แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแห่งนี้นะครับ เอาเรียนเชิญตัวแทน แล้วก็ผมจะให้สัญญาณนะครับในการกดสวิตช์ไฟสองสามกดครับ โอ้โหปรบมือเลยครับส่องสว่างไสวช่วงชัชวาลให้การท่องเที่ยว แห่งนี้นะครับเป็น ที่เจริญรุ่งเรืองต่อไปก็เรียนเชิญ
แกงตกแกงเลี้ยงตักอย่างมัดแล้วก็เผาลุงปานกินว่าทันตาดีกินว่าทัน หัว นั่ง
ว่าไงครับว่าไงลูก ลำบากใช่ไหม
เดินดีกว่าครับ
<laughs>
เรียบร้อยครับ